ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
น้ำลงครับ
คนกรุงเทพผวาอีกแล้วท่านผู้ชม น้ำเจ้าพระยา ลงผิดปกติ นะ นะครับ นี่คนเรือนี่ครับผมน้ำลงครับ น้ำลงเลย เลยคิดไปทั่วเลยตอนนี้ <laughs> หวาดระแวงเลยนี่ <laughs> นะครับ นะตอนนี้เห็นอะไรผิดปกตินี่หวาดระแวงหมด โอ้ยมันจะเกิดอะไรเนาะคิดไปต่างๆนานาเอ๊ะน้ำมันลงเว้ยมันจะเกิดอะไรเว้ย มันจะเกิดเหตุเพศภัยอะไรอีกเว้ยเนาะโอ้มันจะเกิดแผ่นดินไหวอีกไหมเนาะมันจะเกิดฟ้าถล่มดินทลาย มันจะเกิดแผ่นดินแยกมันจะเกิดอะไรอีกไหมเนาะนะอาการหลอนแล้วตอนนี้ กรุงเทพหลอนแล้ว <coughs> เป็นอย่างนั้นแล้วท่านผู้ชม เนี่ยแต่ถามว่ามันลงผิดปกติไหมมันลงผิดปกตินะ เนี่ยชาวกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าผมอยู่กรุงเทพมาริมแม่น้ำเนี่ยนะผมไม่เคยเจอลงขนาดนี้เลย ลงถึงขนาดเรือเนี่ยนะครับเกยตื้น นะที่จอด อยู่ๆเนี่ย เกยตื้นเลยครับ เรือเนี่ยเข้าริมตลิ่งไม่ได้เลยเรือนี่เทียบท่าไม่ได้เลย นะ มันผิดปกติปกติมันก็จะไม่ถึงขนาดนี้มันลงอยู่เดือน4เดือน5เนี่ยมันลงอยู่แต่มันจะไม่ลงขนาดนี้ นะฮะ โอ้ เอาไม่ต้องตกใจนะครับอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดนั่นแหละ นะ โอ้โห ว่าแต่มันน้ำมันลงทำไมมันลงเยอะจังน้ำทะเลก็ลงหรือเปล่าแล้วน้ำเหนือไปไหนหมด ใช่ไหม น้ำเหนือที่ไหลมาจากภาคเหนือหรือมันเป็นหน้าร้อนมันก็เลย ไม่ค่อยมีน้ำ นะบวกกับน้ำทะเลมันลงด้วยมันก็เลยลงหนัก นะ โอ้โหแต่ก็นั่นแหละครับขอให้ทุกคนนะฮะ เตรียมพร้อมเตรียมตัวไว้เสมอ นะเพราะว่านะครับเมื่อรัฐบาลชุดนี้มาเป็นรัฐบาลเนี่ยนะฮะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมดแหละ นะ แผ่นดินไหวที่มันไม่เคยเกิดมันก็เคยเกิด นะ ฉะนั้นนะก็ขอให้อย่าตื่นตระหนกแต่ว่าขอให้เตรียมพร้อมไว้ ขอให้เตรียม ถุงยังชีพ เตรียมไว้เลย นะครับพอเกิดเหตุการณ์นี่ <coughs> จะได้มีถุงยังชีพ นะ เตรียมเอกสารนะทะเบียนบ้านบัตรประชาชนพาสปอร์ตนี่เก็บใส่กระเป๋าไว้เลย พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บคว้ากระเป๋าไว้ก่อนเลย นะ นี่เลยครับประชาชนหลอนแล้ว แต่ถามว่ารัฐบาลก็นะจะไปหวังพึ่งอะไรครับขนาด SMS เตือนยังไม่มีเลย ใช่ไหม อย่าไปหวังเฮ้ยรัฐบาลออกมาเตือนที่ มันจะเตือนอะไรล่ะ นะ ตัวมันเองยังเอาไม่รอดมันไปเตือนใครได้ นะ ทุกวันนี้ก็ห่วงแต่คาสิโนอะ <laughs> นะฮะโอ้ น่ากลัวท่านผู้ชม
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ